สรุปเรียบร้อยคุณป้าก็ต่อมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกพาสปอร์ตเราเนาะนี่ ไปต่อมาเรียบร้อยแล้ว ได้1 ปีกับ 10 เดือน เพราะว่าพาสปอร์ตคุณป้ามันไม่เต็ม2 ปี เขาก็เลยให้แต่เขาคิดเงินนี่คิด เต็มนะ ก็เลยจะมาบอกพี่น้อง เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในมาเลเซียไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าคุณป้าไปต่อมาแล้ว ขั้นตอนแรกก็คือ ถ้าจะไปต่อวีซ่านี่หนึ่งต้องจองคิวก่อน เขาก็จะมีลิงก์มี แอปของเขาเนาะ Immigration เราก็กดเข้าไปแล้วก็จองก่อนว่าเราจะแล้วแต่ว่างนะ เพราะว่าคนมันเต็มตลอดเลย เราต้องจองไว้ เนิ่นๆ จองไว้ว่าดูว่าช่วงไหนที่ว่างอย่างนี้นะเราก็เอาเลย ป้าก็เลยมาเล่าให้ฟัง พอเราจองได้ใบเรียบร้อยเราก็ปริ้นออกมาปริ้นออกมาเขาจะนัดเราวันไหนเวลาอย่างนี้นะ เราถึงเวลาเราก็ไปเลยไปที่ immigration เลยนะคะ ก็มีสแกนมีอะไรประมาณนี้แหละทำ SOP เขาให้ถูกต้องแล้วก็เข้าไป เขาก็จะให้เอกสารเรา เอกสารแล้วก็เราก็มากรอกให้เรียบร้อยมีรูปด้วย รูปคนละหนึ่งแผ่น อันนี้วีซ่าแต่งงานนะคะ รูปเราหนึ่งแผ่น แล้วก็รูปสามีหนึ่งแผ่นอย่างนี้ พอเสร็จเรียบร้อยกรอกอะไรเรียบร้อยเสร็จ แล้วก็ไป job อีก เขาจะมีที่ job ให้ ไป job ที่ซุมบ้า ที่นี่เขาจะเรียกซุมบ้า <laughs> เหมือนแบบเรามาทำจริง ๆ อะไรอย่างนี้นะมันคนคล้ายๆการันตีประมาณนี้แหละ ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะ พอ job เสร็จแล้วเราก็เข้ามารอมาเข้าแถวเข้าคิว เราจะรอเอาบัตรคิวทาง Immigration เขาก็จะกดให้เราว่าเราจะได้คิวไหนคิวไหนอย่างนี้นะพอเสร็จแล้วถึงคิวเราเขาก็จะเรียก เราก็ต้องดูตามเบอร์เขาก็จะขึ้น จะมีคอมพิวเตอร์บอกนะเนาะ พอเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปเลย เขาก็จะให้เราเซ็นเอกสารดูตรวจสอบเอกสารให้เราเรียบร้อยเสร็จ แล้วแต่เขาจะพิจารณาว่า เขาส่งเอกสารเราเข้าไปข้างใน เราจะได้เท่าไหร่นี้ก็แล้วแต่เขาพิจารณาแต่ละเคาน์เตอร์ไม่เหมือนกันนะ พอเสร็จแล้ว เราก็ รอจ่ายตังค์นั่งรอจ่ายตังค์จ่ายตังค์นี่ก็คือ เขาไม่เอาเงินสดนะบ้านนี้น่ะเขาเอาแต่บัตรเครดิตกับ อันอีหยังละ <laughs> เออนี่ยังละบัตรเดบิตโอ้ยเนาะ อัน ATM เรานี่แหละ ที่สามารถรูดของใช้อะไรได้นี่แหละ ถ้าเงินสดนี่ไม่เอาเลยนะเขาไม่รับเลยไม่ได้คุณก็ต้องไปหามา ก็ลำบากเหมือนกันนะสำหรับคนไม่มีเนาะมันก็ต้องเตรียมตัวไว้ เพราะว่าถ้าไม่มีเขาก็ให้โอกาสอยู่ให้ใครที่อยู่ในนั้นอย่างนี้น่ะ ก็จะมีคนสงสารก็มีอยู่หรอกแล้วก็เอาเงินสดให้เขา แล้วก็เขาก็ไปรูดให้เราอย่างนี้ได้ อันนี้ก็มีนะ ต้องเป็นแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ถ้าบ้านเราเป็นแบบนี้ก็ดีเนาะ <laughs> ไม่รับเงินสดนะ เสร็จแล้วเราก็ไปจ่ายตังค์ เสียงดังด้วย <laughs> คุณป้าติดถนน เพิ่งกลับมาบ้านคุณป้าก็เลยมาเล่าให้ฟัง พอจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยเราก็นั่งรอนั่งรอเขาเรียกเอาพาสปอร์ตเรา จ่ายตังค์เสร็จก่อนนะ เราถึงจะได้พาสปอร์ต ถ้าเราไม่จ่ายตังค์เขาไม่ให้พาสปอร์ตเด้อเขาติดสติกเกอร์ให้เราเรียบร้อยเราพอเสร็จเรียบร้อยเขาก็เรียกเรา เรียกเราไปเอาพาสปอร์ตนี่แหละ เราถึงจะกลับบ้านได้ คุณป้าก็เลยมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปต่อวีซ่าหรือว่าวีซ่าขาดไม่ต้องกลัว เพราะว่าของคุณป้านี่ ขาดมาเกือบปีแล้วของป้าขาดมาตั้งแต่ปีที่แล้วเดือน5วันที่3ปีที่แล้ว เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะโควิดมาแล้วก็ คุณป้าก็จองแล้ว พอถึงคิวป้าแล้วทีนี้มันล็อกดาวน์2-3รอบเลย ก็เลยไม่ได้ไปไง มันก็ต้อง cancel นะ เขาก็ต้องให้เราจองใหม่ เขาไม่ให้แบบว่าต้องเลื่อนวันให้นะ เขาก็จะส่งอีเมลมา ส่งอีเมลมาให้เรา บอกว่าเขาปิดช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ได้ แล้วป้าก็ต้องจองใหม่ พอจองใหม่ก็ได้วันนี้แหละแล้วป้าก็เลยไปทำ ใครที่อยู่มาเลเซียก็ไม่ต้องกลัวเนอะถ้าวีซ่าขาด ของป้านี่ขาด <laughs> ขาดเป็นเกือบปีแล้ว แต่ของป้าก็ดีอยู่ เขาก็หักตามความเป็นจริงเลยนะเขาของป้านี่เหลือแค่เดือนเดียวเขาก็เอาเต็มเลยนะ เดือนกว่าเขาก็ให้1 ปี 10 เดือนเขาก็คิด 180 เหรียญ180 ริงกิตมาเลเซีย เดี๋ยวก็มีบิลให้ดูนะจ๊ะ ใครที่กลัวว่า จะโดนด่าโดนปรับอะไรไม่มีเราทำเอกสารเรียบร้อยนี่เขาจะไม่ถามอะไรเรามากเลย นอกจากว่าเอกสารไม่ครบอะไรอย่างนี้นะนั่นแหละเขาถึงจะถามเราเราก็ พูดได้นิดหน่อยก็โอเคเนาะส่วนมากไปติดต่อราชการบ้านเขาเขาก็จะพูดแต่ภาษามาลายูส่วนมาก ภาษาอังกฤษก็มีภาษาอังกฤษภาษามาลายูอย่างนี้แหละเพราะว่าบ้านนี้เขาก็สื่อสาร ระบบราชการประมาณนี้เนาะ ก็ที่บ้านมาเลเซียก็มีหลายภาษาอย่างว่าแหละแต่ที่หลักๆก็คือเขาจะใช้ภาษามาลายูกับภาษาอังกฤษอย่างนี้นะคะ คุณป้าก็เลยอยากจะมา เล่าประสบการณ์นิดหน่อยให้ฟัง ไม่ต้องกลัวใครที่อยู่ในมาเลเซีย วีซ่าขาดช่วง MCO เขาช่วงโควิดอย่างนี้นะเพราะว่า มันไปไหนลำบากอย่างนี้นะข้ามรัฐยังไม่ได้นะ วันนี้ก็ติดเยอะเหมือนกันที่มาเลเซียโควิด <laughs> บ้านเราก็เหมือนกันเนาะที่ไหนก็เป็นหมดสู้ๆมาเลเซียติดนี่ไม่ยอม ลดเลย 2,700 2,800 ทุกวัน ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเหลือนิดหน่อย มีแต่เพิ่มตายก็มีนะ เราก็ส่งกำลังใจให้ทุกทั่วโลกเนาะเป็นกันหมดไม่ใช่นี่ คุณป้าก็มาเล่าประสบการณ์นิดหน่อยให้ฟัง ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ แล้วก็ช่วงนี้ป้าก็จะไปหาช้าหน่อย ก็อย่าว่ากันเด้อ แต่ว่าไปแน่นอนเด้อ ไปแน่นอนนะจ๊ะ คุณป้าไปหมด ไปแน่นอนเลย ฝากเป็นกำลังใจป้าด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้คุณป้าด้วยเด้อ ใครที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามป้ามาด้วย มาได้นะ เพราะว่าของป้าไปต่อมาแล้วเรียบร้อย ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยไม่มีปัญหา รออีกปี 10 เดือนก็ค่อยไปทำพาสปอร์ต ค่อยไปต่อใหม่ จริงๆป้าก็ไปทำ เขาเรียกอะไร ไปทำ PR ไว้แล้ว แต่ว่าเขายังไม่มีจดหมายมา เพราะว่ามันติดช่วงโควิดอะไรอย่างนี้น่ะ มันติดต่อลำบาก เราก็ต้องไปสอบถามเขาเนาะ ไปไหนมาไหนก็ลำบาก เพราะอันเดียวนี่แหละ เป็น อันกำลังฮิตกันนี่แหละเนาะ ก็พูดยากเราก็ต้อง ทำใจให้อยู่กับมันให้ได้ ทุกคนก็สู้ๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ขอส่งกำลังใจให้ <laughs> คุณหมอให้ทุกคนเลย สู้ๆทุกคนนะคะ คุณป้าก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้คุณป้าด้วยนะ เดี๋ยวถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ